สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุทุกคนค่ะ เช้านี้นะคะขนส่งก็ได้รับมอบหมายจาก อ่า ได้ความอนุเคราะห์จากพี่สาวโคราชนะคะ ให้ไปซื้อกับข้าวกับน้ำเข้าครัวนะคะพี่น้องคะ เนื่องด้วยว่าเป็นวันเกิดพี่เขยนะคะ วันเกิดพี่เขยก็ได้หมูค่ะ ได้หมูสิบโล แล้วก็ได้ อ่า หนังหมู ตับหมูค่ะ แล้วก็ได้ผัก บักหุ่งนะคะ ครอบครัวนะคะ วันนี้นะคะ สิได้มอบให้แม่เจ้ยเพิ่นได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกๆกินนะคะ
อยู่บ้านด่านจ้าน้องสาวอ๋ออยู่บ้านด่านบ่ยายนางจ้า
เออ ตาย เดี๋ยวก็จะได้เอาลงมานะคะพี่น้องครับ
โอ้
คนลงมาให้แม่เจ้ยไปจัดเก็บนะคะ
เนาะค่ะพี่ดำเอ่อตรงจ้าเอ่อต้นบักพร้าวคือสิเหงาเนาะบ่ได้ยินเสียงแม่เจ้ยค่ะแม่เจ้ยอาจจะเหงาต้นบักพร้าวค่ะแต่ว่าแม่แม่ที่รับฝากมีแมวด้วยค่ะหนึ่งสอง
อืม นี่ค่ะพี่น้องคะ
หนึ่งสองสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เราก็
ห้าสองศูนย์เจ็ดบอลเลิศโปรกระเพชรกสิกรไทยขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
มันเพิ่นหนีแล้วบ่
เอ่อจาก
พูดจะเอาให้ว่าเพิ่นหนีแล้วจิแล้วสิเลื่อนอ่านเลยแต่ละอ่านโอ๊ย
โทรศัพท์กับมาห้าเปิดอ่านให้กันนะคุณเมย์คุณเมย์บอกกันนี่โยโย่มีมีบอจ้า บอกแล้วว่าอัน นี่เด็กเข้ามาแล้ว เออ เข้ามาแล้วค่ะเอิร์ธเข้าแล้วเด้อค่ะเด้อสาธุคุณด้วยค่ะนี่มาฝากเดี๋ยวยายที่เอ่อเป็นแม่โทรบอกค่ะเพราะว่าเอาจากนี้ค่ะเพราะว่าโอ้กินเราสั่งเอานี่เด็ก
ได้มาจากพี่สาวโคราชนะคะ ตัวนี้
โอ้ขอบคุณมากๆพี่น้องคนทรง
ค่ะ ก็เลยจักสิเฮ็ดหยังก็เลยว่าซื้อหมูมาให้ลาบดีกว่า
เอาแม่กสิลาบอยู่ไหม
เอาบ่
นี่เด็กก็ดีแต่นี่แม่บ่ได้ไปซื้อหมีโอ้อันบ่ไปซื้อหมูว่าดิ
<laughs> ไปซื้อหมี
บ่แม่ว่าสิไปซื้อข้างในไปแล้วมื้อเช้านี่เพิ่นบ่อยู่ร้านนั่นเพิ่นไปตลาด
บ่ ก็เลยได้บักหุ่งได้อันนี้มาพร้อม
โอ้พุ่นน่ะพี่น้อง
อืม
พี่สาวโคราชบ่
ใช่ค่ะ
โอ
วันเกิดแฟ้นพี่สาวโคราช
ฮะ สาธุสาธุค่ะพี่สาวโคราชได้ของมาเยอะแยะขนส่งได้หมูมาบักหลายแพ็คสิบแพ็คหรือเปล่านี่
สิบแพ็คค่ะ
สิบแพ็คแล้วก็หมูเป็นเครื่องในหมูพอดีเลยยาย
เครื่องในหมูกับอัน
เต้เต้ไปข้างหม้อต้มหนังหมูกันลูกปะ
กับหยังก่อกับกับหนังหมู
หนังหมูแม่ว่าสิลาบแม่ว่าสิเขาไปซื้อคาตาเว่ากับพี่น้อง
เอามาใจตรงกันแท้ ข้อยถามเจ้าอยู่เมื่อคืนว่าเจ้าสิเจ้าสิเฮ็ดหยัง
เอามึงอย่ามามากูว่ากูเดียวกันกับแม่ได้ส่ง
บ่เอาดอกแม่ๆเขาบ่เอาผู้บ่าวคือเจ้า
ใจตรง
บัดสิมักกันเด้บัดนี้กู
ว้าย เต้ ตำรวจอยู่ไส บอกตำรวจมาจับปากเต้ด่วน
บอก อายุมันเท่าไหร่ถามให้แม่เนี่ย
เต้อายุเท่าไหร่
นี่ฮะ
อายุเท่าไหร่
ตบปาก ตบปากมันครบอายุ
บ่บอก
ตีปากตามอายุดูเต้
เอา
มาศูนย์แท้ จั่งใดจั่งสิมาว่าแม่กับลูกสิเอากันมันคะลำ
มึงบ่ มันบ่เห็นนะพญาดอยมาจีบแม่ซื่อๆทรงเมื่อวานน่ะ
ผู้ใดเกาะ
เอ้าอีเต้มันบ่เห็นพญาดอยมาจีบแม่อยู่ในครัวเมื่อวานเนี่ยเออจีบไปจีบมา
พ่อใหญ่หลอย หลอย พ่อใหญ่หลอยไหน
อาจ จานลอยแม่
โอ้ๆ
โอ้
ๆ ๆ ๆ
ยกูมาสูนอีทรงเทมึงกันอยู่น้ำแม่อยู่เมื่อวานนี่
เออๆ เออ แม่นอยู่เทิงพ่อใหญ่หลอยเทิงพ่อใหญ่โอเด้อ
โปรดเป็น เออโปรดเป็นจักรยานได้หลักฐานเนาะ
เออ เทิงพ่อใหญ่หลอยเทิงพ่อใหญ่โอเด้อ
อ่า
มาจีบแม่ใหญ่เจ้ยเมื่อวานนี้เด้อ
อันพญาโอวานสีแรกก็โซเฟอร์เดี๋ยวสีแรกอ่อน <laughs> ตลกแล้วนะ
<laughs>
จังสีแล้วผู้ชาย
<laughs>
โอ้สวยซ้ำเท่า
เอ้ย เว้าดีเนาะ <laughs>
อืม ขอบคุณพี่สาวโคราชลืมอ่าอ่านวัน
อวยพรให้แหน่
วันคล้ายวันเกิดแฟนพี่สาวโคราชเนาะ
แฟน ค่ะ
ขอสาธุบุญเด้อค่ะวันคล้ายวันเกิดขอขอให้มีสุขภาพพรานามัยที่แข็งแรงเนาะค่ะโรคภัยไข้เจ็บยาสิมีมาบังเบียดเด้อค่ะเด้อ
บ่แม่นบ่แม่นถามคุณลูก
ขอให้ครอบครัวพี่สาวพุ่นทางพุ่นเต้
เอา เอาต่อ
ขอให้ครอบครัวพี่สาวโคราชจงพบแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ
<laughs> อีเตคือข้อยเลย
อ่าไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะพี่สาวโคราชให้ตลอดตั้งแต่โอ้ยนานมาแล้วเนาะค่ะให้ให้ให้ลูกๆแทบทุกๆคนเนาะแล้วก็ให้ของโยกของกินมานี่ค่ะ
ตลอดเลย ทุกคน นี่คืออยากให้กินด้วยกันทุกคน ก็เลยว่าจักสิซื้อหยัง ก็เลยบอกแม่พี่สาวโคราชว่า
ค่ะ อันนี้แม่แตงนี้แม่จะเอาไว้ผัดเปรี้ยวหวานเด้อ
แล้วแต่แม่เลย หนูจัดมาให้แล้ว
เอ่อ
แล้วแต่แม่เลยแม่จัดไปเลย
ค่ะขอบคุณมากๆอันการที่ทำบุญวันเกิดวันคล้ายวันเกิดเอาเอาหนังหมูออกมาต้มก่อนเนื้อลูกกับข้างในให้น้ำมันเดือดก่อนเอาเกลือลงเอาเอาอันนั้นลงน้ำเตะเอาใบมะกรูดลงในน้ำด้วยจะได้ดับกลิ่น
เพราะว่าเอาอันนี้มาเราบ่เราบ่ได้ลาบ เราก็ผัด เราก็เฮ็ดอิหยังแนวอื่นก็ได้นะ
จ้าเดี๋ยวแม่จะเอาลงถังแช่ไว้กับการทำบุญวันคล้ายวันเกิดครั้งนี้แล้วก็หลายๆครั้งที่ผ่านมาพี่สาวโคราชยายขอให้พบแต่สิ่งดีๆนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเด้อพี่สาวโคราชทั้งครอบครัวนั่นแหละแฟนพี่สาวโคราชพร้อมเนาะค่ะการที่ทำในจุดจุดนี้ลูกๆมีคนได้กินให้เจ้าหลายหลายหลายได้หู้ได้เห็นพร้อมลูกเต้าเฮาอยู่ในนี่ก็เกือบร้อยเกือบร้อยแล้วค่ะมื้อนี้มื้อนี้อาจสิมีทีมงานทีมไฟทีมเครื่องเสียง
เอาแบบนี้มาอืม ได้กินอิ่มกันพร้อมเนาะ ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้คนบ่ต่ำกว่าร้อยแน่นอนค่ะพี่สาวโคราชสาธุบุญด้วยเด้อสาธุบุญค่ะขอให้ประสบแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะก็
เป็นโรคอยู่ก็ให้เซา แกมีโรคประ
ก็ยังว่าก็ให้ปลอดโรคเออ
เออแกมีโรคประจำตัว ก็คือเป็น
ฮะ
อ่า ไทรอยด์กับเป็น
โอ
เป็น้ไทรอยด์ที่แกเมื่อยน่ะแหม
เอาอ่ะ
แกเป็นโรคหอบประมาณนี้ล่ะ
จ้าจ้า เอาจังใดกะพี่สาวโคราชก็ขอให้ทำอ่าขอให้ทำจิตจิตใจให้เข้มแข็งจิตมันจะสำคัญค่ะทางจิตใจเขาเข้มแข็งมีสมาธิรักษาศีลห้าพี่สาวโคราช ผ่านแน่นอนค่ะ เพราะว่าอ่าพี่สาวทำทำ
ทำแต่บุญ
แม่นค่ะให้ให้ทุกๆคน
เฮ็ดให้มีแต่ให้เป็นผู้ให้ให้แล้วมีความสุขว่าซั้น
อ่ามาลัยยายยายก็ได้อยู่เรื่อยๆอ่าขนส่งก็สิเอาให้แม่อยู่ตลอดอยู่เนาะอ่าถึงสิเว้นไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็เห็นรายชื่อของพี่สาวโคราชไปติดอยู่ที่หลายๆส่วนในทีมงานเพชรลำเพลินก็ขอสาธุบุญครับพี่สาวโคราชได้หลายเด้อค่ะพร้อมทั้งครอบครัวเนาะค่ะพร้อมทั้ง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ เอฟ ซี เป็ดน้อยพร้อม เอฟ ซี เฮานำเนาะค่ะนี่เดี๋ยวพี่ยามาแล้วมาแล้วยายเจ้ยว่าซั่นแม่นเราบอกมัน user นี่บอก
หือ ไหน ยูสเซอร์
พี่พี่พี่ยาคนนี้หรือคนละคน
ไม่ค่ะ
พี่สาวโคราชกับพี่ยาคน
อ่ายูสเซอร์พี่สาวโคราชจะชื่อธนพร อะไรไม่
อ๋อบอกเอาเอาเอาค่ะค่ะเอาเอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มื้อนี้เฮาคลิปปิดนั่นล่ะเฮาว่าเฮาสิบ่อันนั้นแต่ว่ากลางเว้นมีมีข้าวมันไก่
กลางเว็นมีข้าวมันไก่
หกสิบกล่องของแม่อ่าของแม่สายแม่พรท่านไม่ประสงค์ออกนาม
อ๋อ ทะจากแม่พร
ค่ะ แต่ว่าเฮาสิได้มาเข้าไว้เด้อแม่แม่น้องแม่น้องนิกเพราะว่าอั่นลืมลืมไปว่าทีมไฟทีมเครื่องเสียงทีมไล่เขาเจ้าทีมไล่อาจสิมามื้ออื่นเนาะส่งเนาะปกติ
ทีมไลฟ์พรุ่งนี้
ค่ะ แต่ว่าลูกๆสิเข้ามาอั่น
จะปิดไฟจ้า
ทีมไฟทีมอันนั้นล่ะสิได้เข้ามา
มาซ้อม
ทีมไฟทีมเครื่องเสียง
อืมอืม
สิได้เข้ามา แต่ว่าลูกลูกน่ะมาซ้อมแท้แน่นอน
ผมโอนแล้วค่ะ คุณเฉลิมพลขอบคุณหลายๆค่ะ พร้อมกันนี่ครับขนส่งก็ได้
ทำอะไร
ได้อันนี้มาหลายอยู่เนาะ
ทำอะไร
ทำอ่าหั่นใบมะกรูดค่ะ
ค่ะได้ของอยู่ของกิน มีหมูหัน
จะทำอะไรคะ
จะทำลาบหม
มีหมูหันขายบู่บ่จ้า หมูหันอยู่นี่บ่มีจ้า
หมูหันก็
มีแต่ใน
อัน
ต้องเข้าไปในเมือง
โลตัสอะ
ปลาสุบิน
ไปโลตัส
หวัดดีแม่แดงว่าซั่นเอ้าแม่แดง
เนี่ยค้างหม้อแล้วปิยะแดงไง
เอ้ยแม่
แม่ปิยะแดงใช่เปล่า
ฮะ
มีแม่นบ่
ฮะ
ภาษาอังกฤษ <chuckles>
ประวิตรคองบุญอุ้ย
ประวิตร คองบุญ ชื่อข้อยเลยล่ะ
ประวิตรคองบุญเอ้า
เป็นหยัง
ซื้อตัวบ่
อือ เป็นหยัง
คือแม่ขนส่งเพิ่นเพิ่นบอก
เอ้า อันนี้ของหนูแม่นบ่นี่
ว้าย อ้ายประวิตร
เอ้ยประวิตรบ่นี่
จ้า
เอาย่างได้หรอบ่
ฮะ
บ่ให้เขาโซมบ่ซุมื้อ
บ่แหล้ว ประวิตรนี่แข็งแรง
บ่ให้โซมขึ้นรถลงเรือติ
ประวิตรนี่แข็งแรงอิหยังวะ
เอาก็เปิดเบิ่งที่เราไปเปิดใกล้ๆแม่ได้อย่ามาเปิดใกล้เดี๋ยวค่ะแม่นระเบิดเวลา เข้ามาเข้าอีกไว้มาเข้าไว้อีกเพราะว่าอืมมา
ของถึงแล้วไม่รู้อะไรนะคะ บรรยากาศทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้นี่
อยู่ในสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ
เอาก่อนนะมันไว้
สำหรับเช้านี้นะคะ ซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้แม่เจ้ยได้เฮ็ดนะคะ
อันอัน ลูกซ้ายแม่อยู่ใส่เนาะส่งส่ง
พี่น้องคะ
มีลูกซ้ายแม่นั่งอยู่หั่นบ่เขาว่าโทรศัพท์บ่ลูกลูกมาว่าโทรศัพท์ให้แม่แน่แน่แม่สิเฮ็ดกับข้าวเออเอา
พาพี่น้องชมบรรยากาศนะคะ อยู่ในสำนักงานเนาะ ก่อนลูกๆที่จะเข้ามาซ้อมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ
ว่า
ก็จะประมาณนี้พี่น้องคะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอา เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ส่งไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อี อี